ครับสวัสดีครับ พามาชมลักษณะของลำไผ่สร้างไผ่นะครับ จะลำค่อนข้างกวงนะครับ ไม่ตันเหมือนไผ่เลี้ยงเรานะครับ ลักษณะที่แตกต่างครับ แต่ก็ทางนี้ทางนั้นก็เรียกรวมๆก็เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ แต่อันนี้เป็นตระกูลสร้างไผ่ลำจะใหญ่ตรงสวย แต่ไม่ตันลำจะไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะครับนะครับ จะรูจะใหญ่เนื้อค่อนข้างจะบางนิดนึง แต่ความสวยของลำนี่ที่หนึ่งครับนะครับลำใหญ่สวยมากนะครับ อันนี้เรียกว่าสร้างไผ่ไว้เดี๋ยวปู่จะถ่ายให้ดูว่าอันไหนที่เรียกว่าไผ่เลี้ยงนะครับ อย่าขุดไปปู่จะเชียร์ปู่จะเชียร์ไม่ได้เอาเปรียบกันนะครับ แต่เป็นฝ่ายเชียร์ครับ ครับ รับชมกันแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ